ไอ้โกรก
ว่า
ยาย
นะจั๊กกะแจ๊
ไอ้โกรกหลานยาย
ยาย ยายจ๋า โอ้ยคิดถึงยายจังเลย
โอ้โห ดังอึกเลย แสดงความคิดถึงอย่างรุนแรง
โอ้ยไอ้ชิบหาย นึกว่ากูจะผัดกะเพรางูเกอร์ซะแล้วเป็นยังไงเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
ผมอะเหรอ
กูเนี่ยซี่โครงหักไปเมื่อกี้ แล้วมึงล่ะเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เจ็บตรงนี้
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ด้วย
หืม
แล้วก็ตรงนี้
กวนตีนแล้วเนี่ย
อ้าวเพิ่งจะอ๋อได้แค่5 วิ
ยายคนเดิมกลับมาแล้ว
กูโคตรดีใจ
หน้าตาดูไม่แมทกับมูดเลย
เรื่องนี้มึงต้องไปเคลียร์กับไอ้พีเอ แล้วมึงออกมาได้ยังไงวะ กูนึกว่ากูต้องถอดจิตไปตามมึงซะแล้ว
โถยาย ขนาดฉันจิตออกจากร่างแบบถาวรยังหาไม่เจอ
จริงด้วยปกติกูเป็นคนฉลาดนะทำไมคิดไม่ได้วะ
เฮ้ย
โกรกคิดวิธีออกมาได้นะยาย
นั่นไงหลานกูฉลาดได้ DNA ฉลาดมาจากกูก็แบบนี้แหละ
มันเป็นมิติคู่ขนานที่ทุกอย่างเป็นตรงกันข้ามกับเราอะยาย ผมก็แค่ทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับมิตินั้น มันก็กลับมาที่นี่เอง
เหมือนตึบ นี่กูต้องทำตัวยังไงเนี่ย
ก็ทำเป็นเข้าใจก็จบแล้ว
โอเค อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าไอ้หัวแหลมมันรู้เรื่องนี้คงเยอะจนหนวดกระดิก
ตอนผมอยู่ในมิติคู่ขนานเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างอะยาย
มึงต้องไปไล่ตามดูเอาเองตั้งแต่ EP ที่ 44 พอแล้วกลับบ้านก็ได้แล้วเดี๋ยวจะมืดค่ำ
ช่วงนี้ฝนชอบตก อากาศก็เย็น
นี่มันเดือนเมษานะยาย
สิผีลึกผีลั่น อากาศเย็นแบบนี้ตะหมูกูเริ่มตันแล้ว
โห รูขนาดนั้นยังตันได้ ขี้มูกคงมหาศาล
ว้ายอย่าแหยง
ฟ้าเริ่มครึ้มแล้วเหมือนฝนจะตกตอนหน้าแล้ง
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
เหมือนใจอ่อนล้าพลันแข็งเด
แข็งแกร่ง
ขอโทษ เล่นซะกูเคลิ้มไปเลยไปไปไปกลับบ้านไอ้ห่ากลับบ้าน ดีนะที่กลับมาทันฝนตกพอดี ฝนตกหนักแบบนี้ ถ้าเราไม่มีหลังคานี่คงแย่
นี่ขนาดมียังจังไปทั้งบ้านเลย แล้วโคนไม้ไม่โซ่ไปหมดแล้วเหรอป่านนี้ว่าคงโอเคอยู่มีหลังคาแต่น้านี่สิ
มันไม่เป็นไรหรอกผีบ้าอะไรกลัวเปียกฝน
ถั่วต้มแล้วยาย
นั่นพูดถึงโจโฉเล่าปีก็มา
พูดถึงโจโฉ โจโฉก็มา
โจโฉนี่ใครอะยาย
เป็นตัวโกงในเรื่องสามก๊ก แต่อันที่จริงก็ว่ามันน่าจะเป็นพระเอกมากกว่านะ
ตกลงเป็นตัวโกงหรือพระเอก
คืองี้ โจโฉเก่งตัดสินใจเด็ดขาดมีภาวะผู้นำชื่นชอบคนเก่งส่วนเล่าปีเน้นคุณธรรมเป็นคนนอบน้อม ร้องไห้เก่งลบไม่ได้เรื่องแต่มีลูกน้องเก่ง รู้จักใช้คนและที่สำคัญนะโว้ย เป็นเชื้อพระวงศ์
นานมาตีกินเอาข้อสุดท้ายนี่เอง
ภาพเลยออกมาว่าเล่าปีเป็นคนมีคุณธรรม ส่วนโจโฉเป็นโจรถอย
แล้วเขามาบ้านเราเมื่อไหร่อ่ะ
มึงนี่มันเป็นสำนวนเว้ยเป็นการเปรียบเปยชั่วเฉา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 จิ้วเต่า พูดถึงโจโฉโจโฉก็มาหมายถึงเมื่อเราพูดถึงใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นก็มาถึงพอดี
ยายมั่วเปล่าเนี่ยไม่เห็นมีคำว่าโจโฉเลย
โจโฉมันเป็นสำเนียงแต้จิ๋วเจ๊กบาทเราแต้จิ๋วทั้งนั้น ส่วนเฉาเฉาเป็นสำเนียงจีนกลาง
โอ้โห ยายนี่สารานุกรมเคลื่อนที่ชัดๆ
ก็เล่นสำนวนจีนใครจะไปรู้เรื่อง
แบบไทยๆก็มีแบบนี้เหมือนกันพูดถึงไก่ไก่ก็มา
ไม่เห็นเคยได้ยิน
นั่นไงกูถึงเอาของเจ๊กมาเล่นไง
อย่าเรียกเจ๊กมันไม่สุภาพ
มึงอย่ามาดัดจริตตั้งแต่สมัยกูสาวๆเขาก็เรียกเจ๊กแบบปกติไม่ได้มีแนวคิดเหยียดหยามไอ้พวกอกุศลจิตคิดไปเอง
แล้วจะแบ่งแยกทำไมล่ะยาย
อ้าวแล้วที่เรียกพระก็ต้องมีคำนำหน้าเรียกข้าราชการก็ต้องเอายศนำหน้าแบบนี้ไม่แบ่งแยกเหรอ
หนูยังติดเรื่องไก่อยู่เลย อันนี้ไม่เคยได้ยินจริงๆ
พูดถึงไก่ไก่ก็มาอยู่ในเรื่องลิลิตพระลอของฝรั่งก็มีนะเว้ย มันจะพูดว่า speak of the devil หมายถึงพูดถึงปีศาจ
อันนี้น่ากลัว
มึงจะกลัวทำหอกอะไรมึงเป็นผี มาก็ดีแล้วคราวนี้พวกเองรอดมาได้ต้องฉลองกันหน่อยมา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 กินข้าวอ่ะนี่ของพวกเอง
ถ้วยกระจิบ
อ้าวผีกินแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ถ้วยชามเอาไปรองน้ำฝนหมดแล้วเหลือแค่เนี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกินเลยก็ได้ มันอยู่ที่ว่าอยากกินหรือเปล่าเราไม่มีกระเพาะลำไส้เราหิวไม่ได้มันคือความอยาก
ดีดีไม่เปลืองกินกินกิน จะได้มีแรงไปรบกับไอ้พวกเวรนั่น คราวนี้เล่นกูหนักถึงกับเผาบ้านกูเลย
คราวหน้าคงหนักกว่านี้แน่
กูก็ว่าอย่างนั้น จะมาตั้งรับแบบนี้ต้องพลาดเข้าสักวันต้องเป็นฝ่ายบุกมั่ง
พรุ่งนี้ไปกันเลย
ไปไหน
ไปเผาวัด
ไอเดียดีเฮ้ยไอ้ชิบหายนอกจากจะติดคุกหัวโตแล้วมึงยังจะโดนประชาทัณฑ์ตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกต่างหาก
อ้าวก็ที่มันเผาบ้านเรา
ลองได้โดนตราหน้าว่าเป็นคนชั่วแล้วก็โงหัวไม่ขึ้นไปทั้งชีวิต
แล้วยายมีแผนไหม
<laughs> ระดับกูแล้วแน่นอนว่าไม่มี
อ้าว ผมว่านะ เราต้องรู้ก่อนว่าพวกนั้นคิดจะทำอะไร
มึงนี่ฉลาดเหมือนกู
โอ้โหโหหลานก็เอาเนอะ
มันต้องมี DNA มาจากกูบ้างแหละ เราต้องส่งหน่วยสอดแนม
สอดแนม
สอดแนม
หน้าที่มึงสองตัวเลยกูตั้งมึงเป็นผอ.หน่วยสืบราชการลับ มีเจ้าหน้าที่หนึ่งอัตรา
ก็มีกันอยู่แค่นี้ เพื่อ
มันจะได้ดูแกรนหน่อยเว้ย ทีนี้แหละ พวกมึงเจอ counter attack กูแน่
ยาย
ไอ้ชิบหายเต็มเต็มเลยกู เป็นหาอะไรตะโกนสลั่นบ้าน
ยายผมฝันร้าย
ฝันว่าอะไร
ฝันว่ายายโดนยิงหัวกระจายเลย
แล้วตายไหม
อันนี้ไม่รู้ว่าฝันมันตัดจบซะก่อน เคยได้ยินมาว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี
เลอะเทอะมึงกินเยอะไปเมื่อคืนมึงหลับคาชามข้าวเลยพออาหารไม่ย่อยมันก็หลับไม่สนิทฝันเลอะเทอะ
จริงเหรอยาย
ดิมื้อเย็นไม่ควรกินเยอะนอนนอนนอนอีห่า
ยาย ทำไมอากาศนอกบ้านมันหายใจสบายกว่าในบ้านน่ะ
อากาศข้างนอกมันบริสุทธิ์กว่า อากาศในบ้านส่วนหนึ่งมันเป็นอากาศรีไซเคิลจากลมหายใจของเรา
โอ้ ยายศึกษามา
เปล่ากูเดา
หวัดดีจ้ายาย
เออไอ้จักรแร้ไปไหนล่ะเนี่ย
เห็นบอกจะไปหาข่าว
ขยันจริงๆแล้วมึงทำไมไม่ไปกับมัน
น้าบอกว่าอันตราย อีกอย่างหนึ่งน้าอยากให้หนูคอยดูแลตรงนี้ด้วย
รอบคอบรอบคอบ
น้าจะปลอดภัยไหมอะยาย
กูก็ไม่รู้แต่ไอ้หานี่มันหนังเหนียว คราวก่อนโดนไปเต็มเต็มตัวเป็นรูเลยยังรอดมาได้ไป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 ดูกันว่าโคนไม้มีอะไรกินมั่ง
ยาย ทำไมคนถึงชอบเล่นหวยกันน่ะ ผมเห็นแทบทั้งหมดโดนหวยกินตลอดแต่ก็ยังเล่นทุกงวด
มันเป็นผลพวงของความเหลื่อมล้ำ
เกี่ยวด้วยเหรอยาย เออาก็ความเหลื่อมล้ำ
มึงเคยได้ยินสำนวนที่ว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นไหม
ไม่เคย
นั่นตันเลยกู
อ่ะเคยก็ได้ยังไงต่อยาย
ความเหลื่อมล้ำมันทำให้โอกาสของคนเราไม่เท่ากัน มึงคิดว่าค่าแรงวันละ300มันทำให้มึงมีกินอยู่ใช้สุขสบายไหมล่ะ
ไม่รู้อะยายผมเป็นเด็ก
กูลืมไป คนจนนะเว้ยต่อให้ขยันแทบตายทำงานหามรุ่งหามค่ำมันก็ไม่มีทางร่ำรวยขึ้นมาได้หรอกพวกคนรวยก็จะพร่ำสอนให้คนจนรู้จักประหยัดรู้จักเก็บออม
ใช่ใช่ยายครูเพ็ญศรีก็บอกแบบนั้น
จะแดกยังไม่พอเอาส้นตีนอะไรมาออมอีครูเพชรศรี แม้แต่เรื่องการครองชีพพื้นๆยังไม่พอชีวิตมึงจะหาความรื่นรมจากไหน ที่ง่ายสุดก็คือกินเบียร์
อ้าวกินเบียร์แล้วมันมีความสุขเหรอ
กูไม่รู้แต่ถ้ามันกินแล้วเป็นทุกข์เขาจะกินกันเหรอ
ก็จริงนะ
แล้วคนทำเบียร์ขายก็รวยเอารวยเอาบนความทุกข์ยากของคนจน
แล้วทำไมคนรวยเขาถึงรวยอ่ะเขาไม่ขยันเหรอ
ความขยันไม่ใช่ factor เดียวของความร่ำรวยเว้ย โอกาสก็สำคัญสำคัญมากด้วย ถ้ามึงรวยมากๆมึงก็มีเพื่อนรวยๆอยู่ในสังคมระดับบนมีเส้นสายในแวดวงธุรกิจ
ไม่เข้าใจอ่ะ
กูยกตัวอย่างนะเว้ย สมมติมึงคิดจะทำธุรกิจมึงอยากทำอะไร
เดี๋ยวคิดก่อน อยากขายไอติมมายาย ถ้าผมมีร้านไอติมนะจะกินแม่งทุกรสเลยกินจนปากเขียวให้สมอยากเลย
เจ๊งตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยมึงเนี่ย
อ้าว
การทำธุรกิจง่ายนิดเดียวนะเว้ยมึงก็ไปบอกเลขามึงให้ศึกษาหาความเป็นไปได้มา แล้วก็มา present ให้มึงฟัง ถ้ามึงชอบมึงก็ให้เลขานั่นแหละโทรนัดเจรจากับซัพพลายเออร์ ปรึกษากับเพื่อนพ่อเรื่องช่องทางการวางสินค้าหาแหล่งเงินกู้แล้วก็เอาไปสร้างโรงงาน
ทำไมมันฟังดูง่ายจัง
อันที่จริงมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกอันนี้กูแค่ยกตัวอย่างให้มึงเห็นชัดๆว่าคนจนทำได้ไหมไอ้เรื่องแบบนี้ก็เหลืออย่างเดียวก็คือการพนันที่ถูกกฎหมาย
อ๋อหวย เข้าใจละ
ประเทศที่เจริญแล้วนะเว้ยเขาไม่หัวปักหัวปั๊มกับเรื่องแบบนี้หรอก เพราะเขาสามารถมีชีวิตที่ดีได้จากการทำงานปกติ
ยาย
อ้าวเป็นไงมีแบะสออะไรมั่ง
เบาะแสยาย เพลาๆหน่อยก็ได้ตามแก้เหนื่อยเหมือนกันนะ
เออก็ได้ว่ามา
คืองี้ ฉันนะไปแอบซุ่มโป่งในกุฏิหลวงตามา ลูกเทวดามันกลับมาแล้ว
แย่แล้ว รับมือยากซะด้วยไอ้หัวแหลมนี่
ฉันแอบได้ยินมาว่าที่มันหายไปพักหนึ่งเพราะมันไปพักฟื้นมา
อ้าวท่านลูกเทวดา โอเคแล้วหรือท่าน
กลับมาสภาพปกติ ตดดังสนั่นทุ่งแล้วตอนนี้
ยินดีด้วยนะท่าน
กลับไปนอนชิวๆตากอากาศบนยอดไม้ไม่ต้องคิดอะไรแม่สบายโคตร
เนะไม่รู้ว่าจะต้องมาดิ้นรนให้พวกบ้านั้นย้ำเล่นทำไม
เป็นเทวดาเฝ้าต้นไม้มันดูกระจอกไง อยากอยู่ที่ที่มันอลังการบ้าง มีคนกราบไหว้บวงสรวงไม่ได้คาดแม่ฟันพวกเทวดาเพื่อนๆสมัยเรียนมันจะได้ไม่กล้ามาข่มข้าพเจ้า
ฮะ รุกมันอยู่ต้นไม้เหมือนเราเหรอเนี่ย
ล่าสุดกำนันหน่วยก็พลาดเกือบเอาตัวไม่รอด
เห็นแล้ว ไอ้เด็กสองคนที่โดนขังมันก็หาทางออกมาเองได้อีก
อ้าวท่านรู้ได้ยังไง
ดู YouTube ทีแรกดูใน TikTok ไม่ไหว ดูไม่รู้เรื่องเลยโดดไปโดดมาดู YouTube ดีกว่า
นั่นสินะ คราวนี้เอาไงดีท่าน
คงต้องมานั่ง analyze กันไหมจะทำอะไรโลกไม่ได้ ยังไม่ต้องรีบร้อน ขอกลับไปคิดให้ละเอียดก่อน ได้เรื่องแล้วจะมาเล่าให้ฟัง
ไม่แก้นะ
ไม่ต้องก็ได้คนดูเขาฟังเข้าใจ ข้อเวลาให้ข้าพเจ้า2-3 วันกลับมาคราวนี้จะมีแผนเด็ดๆ มันก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เราเสียเปรียบเพราะมันรู้ที่อยู่ของเราแต่เราเสือกไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เหมือนเกมพับสนามเล่นอยู่แต่ฝั่งเรา ต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้หัวแหลมมันสิงสถิตอยู่ที่ไหนไม่งั้นเราเสียเปรียบมาก
ไม่ต้องมองมาทางนี้เลย
ไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใคร
แล้วจะให้ทำยังไงเทวดามันบินไปบินมา
ต้องตรวจสอบเส้นทางการบิน
ยังไง
เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นทางการบิน อุ่นใจตลอดการเดินทางใช้บริการนกกระปูดแอร์ไลน์ดิ่งลงยอดไม้ได้ตลอดเส้นทาง
วันๆเห็นกระโดดไปกระโดดมาเหมือนไก่ไม่ได้มีความเป็นนกเลย
นกกระปูดมันบินแค่ระยะต้นไม้ไม่ได้บินไกลๆ นั่นสินะมันถึงได้รู้จักต้นไม้แทบทุกต้น
ใช่แล้วยาย
ถ้าทำสำเร็จกูจะตบรางวัลให้อย่างสาสม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูน่ากลัว
กูจะให้ไก่ต้มสักครึ่งตัวไปกินฟรีๆเลย
แหมยังกระเสียเงินซื้อมาเลยนะยาย เอา จะไปไหน
มันอยากให้เราตามมันไป เดี๋ยวหนูตามไปเอง
เกิดมันพากูข้ามเขาไปลูกๆกูตายหากันพอดีให้ว่ามันไปตัวเดียวละดีแล้ว
อือหือ ดีนะที่ไม่ได้ให้ยายตามมาด้วยโคตรไกลเลย ถึงแล้วเหรอ โอเคโอเคเข้าใจละ
เฮ้ย ไอ้นกบ้าเต็มหน้าเลย
อยู่ที่นี่เอง
เป็นไง ได้เรื่องไหม
เจอที่อยู่ลงโรคจิตแล้วแหละ
เฮ้ยโอ้ย ใครพูดถึงข้าพเจ้า
จะว่าไปเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะต้นไม้บนภูเขาไม่มีคนสัญจรไม่มีคนเอาของมาบวงสรวง
อ๋อทำเลไม่ดี
แล้วทำไมเขาไม่หาทำเลดีๆหน่อย
พวกเทวดามันเรื่องมากต้องเชิญต้องบวงสรวง
ไม่เหมือนผีเขาไปอยู่แม่มดื้อๆเลย
ไล่ก็ไม่ไปด้วย
แหมยายก็ผลประโยชน์ร่วมกันเนาะ
ทีนี้พอเรารู้ที่อยู่เทวดาแล้วเอาไงต่อยาย
<laughs> กูมีวิธีแก้เผ็ดมัน รอให้มันออกมาปรากฏตัวอีกครั้ง เราค่อยเริ่มแผนการ
ยายมีแผนอะไรอะ
กูจะยึดบ้านมันคราวก่อนจะมาเผาบ้านกู
จะตัดต้นไม้เหรอ เสียดายนะต้นไม้ต้นเบ้อเร่อกว่าจะโตมาได้ขนาดนี้
กูไม่ทำลายป่าเว้ยกูมีวิธีดีกว่านั้น
ยังไงอะ
โห อยากรู้
ให้ใครไปเฝ้าสังเกตการไว้รอมันไม่อยู่เราค่อยจัดการ
ใครจะไปคอยมอนิเตอร์มันล่ะคะ เทวดามันหูตาไว ไปเฝ้าใกล้ๆ อันตรายฝุดๆ
นกกระปูดไง เทวดามันยังไม่รู้ว่าไอ้ปูดเป็นพวกเรา
เยี่ยมเลย กูจะไปเตรียมของ รอสัญญาณจากไอ้ปูด ที่ผ่านมาข้าพเจ้าประมาทไอ้พวกนี้มากไป เล่นงานพวกมันทีละตัวได้แต่ดันทิ้งปล่อยช่วงให้พวกมันตั้งตัวได้ คราวนี้จะต้องปฏิบัติการต่อเนื่อง ไปปรึกษานักบวชดีกว่า ต้องรวบรวมพรรคพวกทำงานเป็นทีม อุปกรณ์พร้อม
พร้อม
ทีมงานพร้อม
พร้อม
ไปกันโลด ทีนี้ละมึง นักบวช
เจริญพวงท่านรุกเทวดา มีเรื่องอะไรหรือท่าน
ก็มีอยู่เรื่องเดียวจะอะไรซะอีกละ
อาตมาก็ว่าไปตามบท มีแผนแล้วหรือท่าน
ใช่แล้ว คราวนี้ต้องทำงานพร้อมๆกันท่านจงไปจัดแจงเตรียมนัดแนะลูกสมุนให้พร้อม
อย่าเรียกลูกสมุนเลย เขาเป็นลูกศิษย์อาตมวยเอง รอแป๊บ
นมัสเตครับหลวงพ่อ
มีเรื่องให้โยมช่วยอีกแล้ว
จะให้ไปผจญภัยกับผีนี่ผมไม่เอาแล้วนะครับคราวก่อนวิ่งจนตับแลบเลย
คราวนี้เรา put the right man to the right job โยมไม่ต้องไปรบกับผี นิมนต์โยมมาคุยที่วัดได้ไหม
เจริญพรได้ครับหลวงพ่อ สลับบทกันหรือเปล่าเนี่ยฟังแปลกๆ
นั่นสิ ตั้งแต่หายจากโควิดนี่สมองเลอะเทอะไปหมด
อ๋อที่เขาเรียกว่าลองโควิดแล้วเหรอ
น่าจะแบบนั้น
ไปติดโควิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ช่วงปีใหม่ ปกติก็วาดไม่ค่อยทันอยู่แล้ว ดันติดโควิดอีก งานการเละเทะหมด รอกำนันหน่วยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาวางแผนกัน
โอ้โห ต้องขึ้นเนินลาดชันขนาดนี้ กูนี่เกียร์หนึ่งลากยาวเลย
รุ่นเก่ายังไม่มีเกียร์ออโต้เหรอยาย
ก็มึงเล่นร้อยไปดื้อๆเอาเปรียบกันเห็นเห็น
ก็เคยบอกแล้วถ้ายายอยากทำได้แบบนี้ยายก็ทำได้
ก็คือกูต้องตายก่อนไอ้เวน กูตายเรื่องก็กลอยอะสิ ไม่เอาแล้วนะไปแกล้งคนดูแบบนั้น
ก็มันเป็นความฝันนะยายกงแกงอะไร
ข้ามเนินลูกหน้าไปก็ถึงแล้ว
กัดฟันอีกนิดยังไหว
หมายถึงข้ามเนินไปแล้วก็จะเจอเนินอีกลูกถัดไป
หายหาจิกเฮ้ยชิบหายกูว่าคราวนี้กูคงตายจริง
ยายตายยายจะได้เหาะได้ไงไม่ดีใจเหรอ
ช่วงหลังๆนี่มึงชักกวนตีนหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ว่า
หนูล้อเล่นค่อยๆเดินก็ได้ยาย
ผมชักจะหวั่นใจ นี่ถ้าเกิดเราทำงานยังไม่เสร็จแล้วไอ้เทวดามันกลับมาจะทำยังไงอะ
ก็ต้องวัดดวง แต่ภารกิจเราไม่นานทำแป๊บเดียวก็เสร็จ หลวงพ่อมีแผนยังไง
คืองี้ เราจะแบ่งการทำงานออกเป็นสอง part ท่านรุกเทวดารับหน้าที่จัดการเรื่องผีให้ ส่วนโยมจัดการคน
จะไหวเหรอครับแค่ยายคนเดียวผมก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
อาตมาจะช่วยอีกแรง
แบบนี้ก็ได้เลยหลวงพ่อเป็นพระเนี่ยนะ
ได้สิคืองี้เอียงหัวมา
ฮ่าฮ่าเรียบร้อย
ผมไม่เข้าใจอะผ้าถุงผืนเดียวเนี่ยนะเทวดามันจะกลัว
มันเป็นความเชื่อเว้ย พวกที่เชื่อว่าตัวเองสูงส่งก็มักจะเหยียดฝ่ายตรงข้ามว่าต่ำต้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อิงศาสนาก็มีแนวคิดเรื่องชายเป็นใหญ่ก็มักจะเหยียดสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงว่าเป็นของต่ำ
ก็คือผ้าถุงอันนี้
การไปสัมผัสหรือทำอะไรกับของพวกนี้ถือเป็นความเสื่อมเว้ย
ว้างมงายจริงๆ
ความศรัทธากับความงมงายมันก็เกือบจะเป็นสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นแหละ
แล้วมันต่างกันยังไงล่ะยาย
ศรัทธาเป็นของหินเหล็กไฟส่วนงมงายเป็นของบอดี้สแลม
นาน
โอเคไม่ถามละ
ฮะ เทวดามันกลับมาแล้ว พวกเราไปหาที่ซ่อนก่อน เดี๋ยวฉันจะล่อมันไปทางอื่น
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย แย่แล้วเข้าบ้านไม่ได้ เฮ้ยอย่าแย่ง เล่นสกปรกเอาของตั้มแบบนี้มาเล่นน้อยโกรธอเกนต้องเป็นไอ้พวกนั้นแน่ๆพวกแกอยู่ที่ไหน หืม น้อย
ทางสะดวกแล้วพวกเรา
แกอยู่ที่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยโอ้โหขาขึ้นว่าแย่แล้วขาลงนี่ก็ไม่แพ้กัน
เกียร์ต่ำไว้ยาย
เฮ้ยชิบหายแล้วเบรกแตก แย่แล้วหยุดไม่ได้แล้วเฮ้ยมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น เฮ้ยใครก็ได้หยุดกูที
เดี๋ยวผมช่วย
อาจารย์
โอ้โห เบรกอยู่สนิทเลย
โอ้โห
เราหนีมาไกลแล้วน่าจะพ้นแล้วแหละ
อยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ เอา ที่แถก็พวกกระรอกกระแต เสียเวลาจริงๆเอาไงดีว่าต้นไม้ก็เยอะแยะแต่เขาไม่ได้ต้องมีคนอัญเชิญ งานนี้ต้องพึ่งนักบวชอีกแล้ว ช่วงนี้เขาวัดบ่อย ป่านนี้ไอ้หัวแหลมคงเยอะจนหนวดกระดิกไม่มีที่ซุกหัวนอน
แต่ฉันว่าเร็วๆนี้มันต้องมาเอาคืนเราแน่เลยอ่ะ
ให้มันมา ทำตามแผนที่เราวางไว้
ดุกดุย ดุกดุย นกกระปูดดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย